ประกาศสิทธิ์สีน้ำเงิน สงครามเงียบ นายใหญ่ ครูใหญ่ ต่างฝ่ายต่างซ่อนดาบในรอยยิ้ม เบิร์ธเดย์ครบ หกสิบหก ย่างปีที่ หกสิบเจ็ด ของเนวินชิดชอบ เมื่อ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยิ่งใหญ่อลังการตามรูปแบบฉบับของครูใหญ่เนวินและตระกูลชิดชอบ มีพิธีประกำช้าง ผูกข้อมือเรียกขวัญโดยครูประกำ ไฮไลท์ไม่ได้อยู่ที่การผูกข้อมือครูใหญ่ แต่อยู่ที่ครูใหญ่พูดเสียงดังขณะผูกข้อมือให้อนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยว่า ผูกให้เป็นนายกรัฐมนตรี ผูกให้ยิ่งใหญ่ ผูกให้แข็งแรง ข่าวงานวันเกิดก๊อปปี้เดียว ถูกแพร่กระจายไปนับร้อยสำนักสื่อในชั่วพริบตา ตามมาด้วยบทวิเคราะห์ โดยมีจุดร่วมคือ วันนี้ครูใหญ่เนวินและพรรคสีน้ำเงิน รวมทั้งสวสีน้ำเงิน คือขั้วอำนาจหรือดุลอำนาจที่ทรงพลัง ไม่แพ้ดุลอำนาจของอีกกลุ่ม ที่นำโดยนายใหญ่ทักษิณชินวัตร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนวินแยกทางกับทักษิณชินวัตร พร้อมวลีมันจบแล้วครับนาย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทักษิณกลับบ้าน พร้อมดิวลับพรรคเนวิน เจ็ดสิบเอ็ด เสียง ต้องยกมือพรึบหนุนเศรษฐาทวีสิน และแพทองธารชินวัตร แห่งพรรคเพื่อไทย ที่มีนายใหญ่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ทั้งนอเนวินและนอหนูอนุทิน ต่างเคยเป็นลูกน้องของนายใหญ่ แต่วันนี้อนุทินถึงเวลาสำแดงตัวตน แสดงวุฒิภาวะผู้นำ ภายใต้การสนับสนุนรัฐบาลแพทองธาร โดยท่วงทำนองแข็งแรงจริงใจ ในขณะที่ครูใหญ่เนวินกำกับทั้งยุทธศาสตร์ ยุทธวิธี รักษาสมดุลอำนาจ และพร้อมรุกฆาตทางการเมืองการเลือกตั้งเพื่อตอบโจทย์ ให้บิ๊กหนูเป็นนายกรัฐมนตรีจริงๆ ไม่ใช่นายกสมาคมคนเกลียมัวที่อนุทินพูดเล่นมุก ย้อนไปก่อนหน้านี้ไม่นานปรากฏการณ์กรณีตั้งคำถามเรื่อง Entertainment Complex ที่หมายถึงคาสิโนแสนล้าน กรณีสวสีน้ำเงินพลิก สามร้อยหกสิบ องศา แก่พรบการออกเสียงประชามติ กรณีรัฐธรรมนูญต้องใช้เสียงข้างมาก สองชั้น ที่โดนใจชาวประชาฝั่งอนุรักษ์นิยม ตลอดจนจุดยืนไม่เห็นด้วยการแก้รัฐธรรมนูญ รายมาตราประเด็นจริยธรรม เป็นการสำแดงความเป็นตัวตนและจุดยืนของพรรคสีน้ำเงิน ที่ดูเหมือนจะพยายามเป็นหัวขบวนฝ่ายอนุรักษ์นิยมก้าวหน้า หัวใจสีน้ำเงิน ที่จากนี้ไปพรรคเพื่อไทยตลอดจนนายใหญ่จะเริ่มอึดอัดมากขึ้นเป็นลำดับ ขณะที่พรรคสีน้ำเงินเองก็รู้ว่าจะต้องโดนตอบโต้ในรูปแบบต่างๆ เพียงแต่พอสอนี้ทั้งสองฝ่ายไม่มีทางเลือกจะต้องประคับประคองต่อรองกันไปจนกว่านายกอิงจะไปต่อไม่ไหว หรือฉวยใช้จังหวะที่ได้เปรียบทางการเมืองยุบสภาเพื่อจะเป็นนายกอีกรอบ ในสนามการเมืองนอกจากครูใหญ่เนวินจะมีใครสักกี่คนที่ล่วงรู้ เพลานี้นายใหญ่ที่หลบมุมหลบฉากสปอตไลท์ในว่าเพื่อให้นายกอิงเปล่งแสงได้เต็มที่นั้น กำลังจัดทัพปรับแถวสนามเลือกตั้งใหม่ในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะภาคอีสาน ซึ่งเพื่อไทยได้เพียง เจ็ดสิบสาม ที่นั่ง พลาดเป้าไปอย่างน้อย สามสิบ เหตุผลหนึ่งเพราะพรรคสีน้ำเงินดูด คนของพรรคเพื่อไทยไปจำนวนมาก แต่หลายคนสอบตก เช่น สนามศรีสะเกษเป็นต้น และขณะนี้คนเหล่านั้นกำลังจะกลับบ้านมารับใช้นายใหญ่ ส่วนบนเวทีอำนาจนั้น นายใหญ่ ครูใหญ่ ต่างฝ่ายต่างรู้ ใครกำลังเดินหมากเกมอย่างไร และต่างมีตัวแทนบนเวที คือนายกกับรองนายก คืออิงกับหนู ที่ดูเหมือนเราๆท่านๆจะเริ่มเห็นดาบในรอยยิ้มของทั้งสองชัดเจนขึ้นเป็นลำดับแล้ว